เอาละครับ วันนี้เรามาเจาะลึกศึกใหญ่ในโลกการลงทุนกันหน่อย ที่เรียกว่าเป็นมวยถูกคู่เลย ระหว่างยักษ์ใหญ่สายยาที่มั่นคงอย่าง Merck กับเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่กำลังมาแรงสุดๆ อย่าง AI คำถามคือ แล้วทางไหนล่ะคือโอกาส เรามาหาคำตอบจากบทวิเคราะห์ล่าสุดชิ้นนี้กันครับ
นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญเลยที่นักลงทุนหลายคนก็น่าจะกำลังคิดอยู่เหมือนกันว่า จะเลือกความเก๋า ความแข็งแกร่งของบริษัทใหญ่ยักษ์ใหญ่ดี หรือว่าจะเสี่ยงเดิมพันกับอนาคตที่ขับเคลื่อนด้วย AI แล้วบทวิเคราะห์ชิ้นนี้เขาชี้ไปทางไหน ไปดูกันเลยครับ
โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ฝั่งของ Merck หรือว่า MRK กันก่อนเลย มาดูมุมมองดีๆกันก่อนว่าทำไมนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ ถึงยังมองว่าหุ้นตัวนี้น่าสนใจ ดูตัวเลขนี้สิครับ 18.39%นี่คืออะไร ก็คือนักวิเคราะห์เขามองว่าหุ้น Merck เนี่ยยังมีโอกาสโตได้อีกเกือบ 20%เลยนะครับ ถ้าเทียบจากราคาเป้าหมายเฉลี่ยกับราคาปัจจุบัน ซึ่งต้องบอกว่าสำหรับบริษัทใหญ่เบอร์นี้ ตัวเลขขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลย และนี่ก็คือบทสรุปภาพรวมจากนักวิเคราะห์ครับ moderate buy หรือพูดง่ายๆก็คือแนะนำให้ทยอยซื้อนั่นเอง ซึ่งมันก็สอดคล้องกับตัวเลข upside ที่เราเห็นเมื่อกี้เป๊ะเลย เป็นการตอกย้ำว่าโดยรวมแล้วมุมมองยังเป็นบวกอยู่ เผื่อบางท่านอาจจะยังไม่คุ้นนะครับ Merck Co หรือ MRK เนี่ยเขาก็คือบริษัทยาและชีวภัณฑ์ระดับโลกเลยทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพแบบครบวงจรมากๆ ทั้งของคนแล้วก็ของสัตว์ด้วยครับ ถ้าให้แบ่งธุรกิจของเขาแบบง่าย ๆ เลยนะ ก็จะมีอยู่ 2 ส่วนหลักๆเนี่ยแหละครับ ส่วนแรกก็คือฝั่งยาสำหรับคน ก็พวกวัคซีน ยารักษาโรคที่เราคุ้นเคยกันดี กับอีกส่วนหนึ่งก็คือฝั่งสุขภาพสัตว์ อันนี้ก็จะเน้นพัฒนาแล้วก็ขายยาและวัคซีนให้สัตวแพทย์โดยตรงเลย
แต่เดี๋ยวก่อน ในภาพที่ดูดีๆ แบบนี้ มันก็เริ่มมีสัญญาณเตือนบางอย่างโผล่ขึ้นมา เอ๊ะ สัญญาณที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ เรามาดูกันต่อเลยครับ
เนี่ยแหละครับที่น่าสนใจคือในเดือนกันยายนที่ผ่านมาแค่ช่วงเวลาสั้นๆนะครับ มีนักวิเคราะห์ถึง 3 เจ้า ทั้ง Berenberg Bank Roth MKM และก็ Bernstein ที่ออกมาให้ rating Hold หรือถือไว้ก่อนพร้อมๆกันเลย การที่หลายเจ้ามองไปในทางเดียวกันแบบนี้มันเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
พอมาดูในรายละเอียดแล้วยิ่งชัดเลยครับ โดยเฉพาะของ Berenberg Bank นี่ไม่ใช่แค่ลดระดับคำแนะนำลงมาเป็นโฮนะครับ แต่ยังหั่นราคาเป้าหมายลงไปอีก 10%เลย จาก 100 เหลือแค่ 90 ดอลลาร์ โอ้โห อันนี้คือสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าเขาเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าบริษัทจะโตได้ดีในระยะสั้น
เพราะฝั่ง Merck เริ่มมีสัญญาณที่น่ากังวล บทวิเคราะห์นี้ก็เลยชี้ไปที่อีกทางเลือกหนึ่งครับ ซึ่งก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือหุ้นกลุ่ม AI หรือปัญญาประดิษฐ์นั่นเอง
ภาพนี้สรุปให้เห็นแบบเทียบกันชัดๆ เลยนะครับ ฝั่งซ้ายคือ Merck ที่ดูเหมือนจะมั่นคงนะ แต่ก็เริ่มมีปัจจัยเสี่ยงเข้ามา ส่วนฝั่งขวาคือหุ้น AI บางตัวที่บทวิเคราะห์เขาบอกว่า มีโอกาสทำกำไรได้สูงกว่า แถมความเสี่ยงขาลงอาจจะน้อยกว่าด้วยซ้ำ เขายังยกตัวอย่างโปรไฟล์ของหุ้น AI ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากเป็นพิเศษด้วยนะครับ คือ 1 เลย ถูกมองว่าราคาตอนนี้ยังถูกเกินไป 2 คือได้ประโยชน์จากนโยบายกำแพงภาษี และ 3 ซึ่งสำคัญมากคือ มันเกาะไปกับเทรนด์ onshoring หรือการย้ายฐานผลิตกลับประเทศ ที่กำลังเป็นเมกะเทรนด์เลยตอนนี้
เอาละครับ พอเราเห็นข้อมูลทั้งสองฝั่งแล้ว ก็มาถึงช่วงสรุปเพื่อตัดสินใจกันแล้วว่า ระหว่างสองทางเลือกนี้มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง
ตารางนี้คือสรุปได้ดีมากเลยครับ ฝั่ง Merck ก็คือตัวแทนของอุตสาหกรรมที่มั่นคง เติบโตได้เรื่อยๆ แต่ก็เริ่มมีความเสี่ยงใหม่ๆ เข้ามาให้กังวล ในขณะที่หุ้น AI คือตัวแทนของเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มีโอกาสโตแบบก้าวกระโดด แล้วตามบทวิเคราะห์ก็บอกว่าความเสี่ยงอาจจะน้อยกว่าด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจมันไม่ได้อยู่ที่ว่าอันไหนดีกว่าอันไหนนะครับ แต่มันอยู่ที่ว่าเป้าหมายและสไตล์การลงทุนของเราเป็นแบบไหนมากกว่า
และสุดท้ายบทวิเคราะห์นี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ระหว่างการเติบโตที่น่าตื่นเต้นของเทคโนโลยีใหม่ๆ กับความมั่นคงที่จับต้องได้จากบริษัทยักษ์ใหญ่ กลยุทธ์แบบไหนที่ใช่สำหรับเราคำตอบนี้ก็คงต้องไปหาด้วยตัวเองแล้วล่ะครับ